ทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะ
ทำอะไร
หายไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ทำไมทำแบบนี้ฮะ พอรู้ว่าหนูท้องพี่ก็หายไปเลยอ่ะ พี่เป็นอะไร เป็นอะไร
กูเป็นหมัน เมื่อเช้าดูข่าว มีหญิงสาวสองคน แก้ผ้าล่อนจ้อนไปปล้นร้านทอง ได้ทองไปหลายบาท ตำรวจไปสอบปากคำผู้ที่เห็นเหตุการณ์ ไม่มีใครสักคนจำหน้าได้ เพราะไม่มีใครมองหน้าเลย พูดกับแม่ ให้พูดแบบว่าออดอ้อน แต่ถ้าพูดกับพ่อ ให้พูดแบบอ่อนน้อม ถ้าพูดกับเพื่อนอ่ะ ให้พูดแบบว่าสนุกสนาน แต่กับเมียไม่ต้องพูด ฟังอย่างเดียว นักโบราณคดีของจีน ขุดค้นพบสายโทรศัพท์ในความลึกหนึ่งร้อยเมตร จีนนี่ปิดประเทศเฉลิมฉลอง แล้วก็ประกาศให้ทั่วโลกรู้ว่าจีนมีโทรศัพท์ใช้ตั้งแต่เมื่อร้อยปีที่แล้ว อเมริกาก็ไม่อยากน้อยหน้า สั่งนักโบราณคดีขุด ขุดไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร แล้วก็ไปเจอสายโทรศัพท์เหมือนกัน สหรัฐก็ปิดประเทศเฉลิมฉลองกันใหญ่โตเลย แล้วก็ประกาศให้ทั่วโลกรู้ว่าสหรัฐมีโทรศัพท์ใช้ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วมากกว่าของจีน ประเทศไทยก็ไม่อยากน้อยหน้า สั่งนักโบราณคดีขุดมั่ง ขุดไปที่ความลึกสองร้อยเมตรเลย เอาให้เยอะกว่าสองประเทศนั้น ขุดไปแล้วไม่เจออะไรเลย ประเทศไทยก็ปิดประเทศเฉลิมฉลองเหมือนกัน แล้วก็ประกาศให้ทั่วโลกรู้ว่าประเทศไทยมีโทรศัพท์ไร้สายใช้ ตั้งแต่เมื่อสองร้อยปีที่แล้ว ไปสัมภาษณ์งานมา เขาถามผมว่าถนัดด้านไหน ผมก็บอกไปว่าถนัดด้านขวา เขาบอกผมว่าเดี๋ยวจะติดต่อไป นี่ก็สองเดือนแล้ว ไม่ติดต่อมาเลย อดีตที่ผ่านมา ผมคิดมาตลอดว่าผมเป็นคนไม่ดี แต่พอได้ไปวัด ฟังพระเทศน์แล้วก็สบายใจ พระท่านบอกว่าการดื่มสุราก็ดี การผิดลูกผิดเมียชาวบ้านก็ดี การเล่นการพนันก็ดี ผมฟังแค่นี้ผมรีบกลับบ้านเลย เข้าวัดฟังพระเทศน์มันก็ดีแบบนี้นี่เอง มีหญิงไม้วัยห้าสิบห้า ได้ทำการผ่าตัดครั้งใหญ่ ในช่วงที่กำลังทำการผ่าตัดเป็นช่วงที่วิกฤตเป็นตายเท่ากัน เธอก็ได้ไปพบกับพระเจ้า พระเจ้าได้บอกกับเธอว่า เจ้าจะไม่เป็นอะไร เจ้าจะอยู่ได้อีกยี่สิบปี พอทำการผ่าตัดเสร็จเธอก็นึกคำที่พระเจ้าได้พูดไว้ ว่าจะอยู่ได้ยี่สิบปี เธอจึงไปศัลยกรรมทำหน้าใหม่ สวยกว่าเดิมหลังจากที่ทำเสร็จ เธอก็ได้เดินออกจากร้านเพื่อจะข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่งในขณะนั้นรถได้ชนเธอเสียชีวิต แล้วเธอก็ได้ไปพบกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เธอก็ถามพระเจ้าเลยไหนพระเจ้าบอกว่าหนูจะอยู่อีกยี่สิบปีไงแล้วตอนที่หนูเดินข้ามถนน ทำไมพระเจ้าถึงไม่ดึงแขนหนูเอาไว้ พระเจ้าตอบเธอไปว่าก็ข้าจำหน้าเจ้าไม่ได้นะสิ